โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัสคายนะครับผม
เนี่ยจะทำคลิปแน่เลยถือบอมลำโพงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรารู้อ่ะเรารู้อ่ะเรารู้อ่ะ <laughs> วันนี้เราเอาบอมลำโพงมาเล่นมัมมี่นะครับ ใครเป็นไหมตอนนี้มีใครเป็นปะวะ เออ บอมลำโพงนี่มันเป็นบอมที่ ใหญ่มากเลย โอ้โห เพื่อนๆแม่งแบบบังทางขวาไปเลยครับ มัมมี่วิ่งมาทางขวานี่ผมมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเพลงเสียงฟังนะครับ
เดี๋ยวไปเก็บดิเอาไปเลย
เพื่อนพูดแล้ววะ เฮ้ย โอ้ยเธอ เป็นไรแล้ววะ เออ มา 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 เออ โอ้โห แรงไหมก็ถือว่าแรงนะ แต่ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะผมว่า ขอยิงหน่อยละกัน ขอยิงหน่อยละกัน กี่นัดวะเนี่ยกว่าจะตาย <coughs> แต่นี่ผมอยากได้กระสุนครับ ผมอยากได้กระสุน เฮ้ย มัมมี่ฟรีครับ ก็สวยดิ เฮ้ย เพื่อนเราโดน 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 เฮ้ย ลอยไปไหนวะ ว้าย ว้าย วู้ฮู้ โอ้โห มาดิ มา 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 เออ โอ้โห อย่างมัน ผมกำลังยิงตัวฟรีเลยครับ ครับมาจากไหนครับเนี่ย อุ้ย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  โอ้โห โอ้โห เก็บบอมนี่เฉยเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยติด <laughs> ติดแล้ววะ อ๋อ ติดมันมีเต้นอยู่ข้างหลัง <coughs> โอ้โห เกือบรอดแล้ว คลิปนี้ดูก่อนว่าจะเป็นคลิปยาวเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านะ ต้องดูกันว่าเราเล่นได้ขนาดไหนตอนเป็นมัมมี่ครับ หรือว่ามัมมี่มันจบเร็วขนาดไหนเนาะ ก็ มาตามคำเรียกร้องนะครับ ก็มีคนให้เล่นบอมลำโพงนะครับ ผมก็เลยหามาทำให้แล้ว คือเวลามีคนขอให้ทำคลิปอะไรสักอย่างมันจะต้องเวลาประมาณ เขาเรียกว่าอะไรวะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ อาทิตย์หนึ่งถึงจะทำได้นะครับ <coughs> เฮ้ย มา โอ้ เอาออกเลย โอเคมีกระสุนพอดีครับ เฮ้ยเสียงอะไรคือ ตกใจหมดเลยเพื่อน3 นัดนะครับไม่ใช่2 นัดเหมือนบอมซีรูอันอื่นนะครับผม เฮ้ย มันมีตามมามันมีตามมา ผมว่าต้องมีคนช่วยผมแล้ว โอ้ยดิวเคลียร์ โอ้ยสเต็ปดีโอ้โหโนดูดปะวะ ไม่โนนะครับไม่โนนะครับไม่โนนะครับไม่โนเร็วๆ เออ ไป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  เอ้ยเฉยตายกูตาย <laughs> โอ้ยโอ้เมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านไป แล้วเราเต้นกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยวิ่งไปเดี๋ยวค่อยวิ่งไป เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววันนี้นะครับขอเต้น recover เลือดเดี๋ยวแป๊บนึง ยิงมันอยู่นะ4รูครับ ไม่ค่อยได้เล่น4รูด้วยไม่ใช่เหรอ อะไรวะ เฉยดูดทำไมดูดไม่ได้ ไม่ใช่แม่งเขียนดูดภาษาอังกฤษนะ ไม่มีนะ DUD ไม่มีนะเว้ย เอ้ยตกก่อนครับ โนดูดเหรอไหนวะเขียนดูดตรงไหนวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงนะครับ ตัวไหนโนดูดวะ โอเคถ้าโนเดี๋ยวก็ไม่ดูดให้ก็ได้ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนว่าตัวไหนดูด โนตัวไหน จะได้จำไว้ครับเพราะแม่งภาษาอังกฤษหมดเลยทั้งห้อง นะ มานูคืออะไรวะ <laughs> มานูคืออะไรวะ โอเคครับไม่ได้เป็นนะครับ LK เหรอ โอเคครับงั้นไม่ดูด LK เนี่ยลิกเหรอไอ้สัส <laughs> เดี๋ยวก่อนโอเคครับเดี๋ยวจะจำไว้ครับโทษจะได้ไม่ดูดรอบต่อไป ผมอยากเก็บกระสุนจังเลย เออ มาหนึ่งครับมาหนึ่ง โอ้ยมีคนเล็งโดนเพ่งเล็ง ตกใจเพื่อน เฮ้ย เกิดอะไรตรงนี้อะเพื่อน โอ้โหเฮ้ยไปโดดอีกแล้วเปลี่ยนตัวก่อนครับเดี๋ยวไปเผลอโดดอีก โอ้ยตกไม่ทันนะโอ้สวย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  สวยสวย เออไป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  เดือดเกินเดือดเกินเดือดเกินเฮ้ยโอ้โห มันไม่โน AGB เหรอวะ เอา no AGB ไม่ใช่เหรอวะเกียร์ AGB ดูดได้แล้วเอ้าไม่มีดูดแล้วเปลี่ยนร่างก่อน มันน่าจะวิ่งวนๆอยู่แถวนี้แหละ อุ้ยโอ้โหใช่ด้วยวิ่งวนจริงครับ มาครับ มันโดดข้ามแน่ๆเลย <laughs> ด้วยความขี้เกียจของเราทำให้เราดักตบเขาได้ครับเราขี้เกียจวิ่ง <coughs> โดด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  เออสวยครับเอ้ย ได้นะครับได้เดี๋ยว มันอยู่นะครับ ถ้าเราได้วิ่งได้ตบอะไรอย่างนี้ก็สนุกอยู่แต่ถ้าเราโดนยิงไม่ได้วิ่งเลยอันนี้ถึงจะไม่สนุก ไปรอบนี้น่าจะได้เป็นแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้เป็นมา2ตาแล้ว มีโอกาสเป็นสูงเลย เว้นแต่จะมีคนเข้ามาใหม่ครับเราถึงจะไม่ได้เป็น ไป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  เป็นจริงด้วยครับ เอ้ยตกไปโดนอีกแล้วเฮีย โอ้โห เอ้ยเฮียโอ้โหอย่างสูงอย่างสูงเฮีย เอาแล้วเขาเริ่มออกกันแล้วครับ อุ้ยตกไม่โดนโอ้โหเฮียเอ้ย คลิกขวาไม่โดนวะ
กูจำได้นะไอ้ตัวไหนบังกูเมื่อกี้
เอ้ยโอ้
รอบหน้าถ้ากูมาก่อนมึงบอกจะได้ขึ้นไปก่อน
โห เชียร์กูจะขึ้นไปไงดีวะเนี่ยวันหนึ่งนะวันหนึ่งนะผมต้องหาตัวอื่นมันต้องมีตัวอื่นเว้ย นี่ไง โอ้ยไอ้เหี้ย ทำไมเลือดกูเหลือน้อยแต่ว่าโดนอย่างแรงเลย ตกตกตก เออสวย ไป ไป โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วไม่เป็นไรเมื่อกี้เราตบใครได้ไม่รู้ครับแต่เขาต้องมาช่วยแล้วแหละ จำได้ว่ามีเมื่อกี้เหมือนเห็นข้างบนคนหนึ่งใช่ไหมบนนั้น อ้าวตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีอยู่เปล่า วาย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  เออโอ้โหอันนี้ timing สวย เอ้ยเชอ แล้วกูจะขึ้นไปตรงนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งบอมหลายลูกเลย คนครับคนครับ NP อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง โอเค เออโอ้ยโอ้โหสารล่อเพื่อนหรือสารขึ้นไม่ได้นะครับ จำได้ว่ามีข้างบนคนหนึ่งนะครับผม โอ้โหเฮ้ยตกไปแล้วตกไปแล้วตกไปแล้ว เหลือนาทีหนึ่งครับผม เสียงคน เสียงคน อ๋ออยู่ตรงนี้นัวนัวขึ้นบันไดมา เดี๋ยวเราขออนุญาตเต้นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเอ้ยตกคนหนึ่งตกคนหนึ่งตกคนหนึ่ง ตกคนหนึ่งสวย เฮ้ยตกไม่โดนได้ไงวะไอ้ชิบตกไม่โดน <laughs> กูทำไมกูตกไม่โดนอะ เฮ้ยเมื่อกี้เขาดูผมตกไม่โดนเลยอะไรวะ งงเลย เนี่ยมา เออ อะไรวะ timing กันตบผมมันมีผมนี่มันแย่มากจริงๆนะเดี๋ยวตบโดนเดี๋ยวตบไม่โดนครับ งงไปหมดเลย ผมได้ยิง บอมมันนี่จริงวะเนี่ย แทบจะไม่ค่อยยิงเลยเป็นแต่มัมมี่นะครับ เฮ้ย ไอ้ซูเปอร์แมนคนนั้นนะ เข้ามาใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่เนอะเขาเข้ามานานแล้ว โอเคไม่มีคนเป็นครับ ปาแฟดอย่างนั้นเหรอ เอาคืนไป ไป โอ้โห เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว โอเคสวย ไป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  บังมากเลยครับบอมตัวนี้ มาไหมครับ ตรงนู้นมาปะครับ ตรงนี้มาเหรอครับใช่ไหม มามา มามา มาอีก ไม่ได้ปาระเบิดไฟเลยบังเฮ้ยลอยลอยลอย กำลังช่วยอยู่พยายามช่วยอยู่ พยายามช่วยอยู่ ต้องไปหาเก็บกระสุนครับมีแค่กล่องเดียวเพื่อนเก็บโอเค สวย กำลังช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ กระสุนหมดแล้วครับ กระสุนหมดแล้ว <coughs> สวยเพื่อนยิงไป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 ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไป ยิงไป <laughs> กระสุนนี่ กระสุนอยู่ไหนหมดวะ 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 ไอ้เหี้ย สุดท้ายแม่งก็ดูดอยู่ดีด้วยว่ะ โอเคคนนี้ไม่ใช่คนเกรียนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ดูด ไป เพื่อนตามมาครับ ไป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  ตกตก โอ้โห ทำมิ่งงาม สวย18ครับอีก5วินก็จบแล้วมัมมี่ห้องนี้ เจ๊ เมื่อกี้มัมมี่อย่างเยอะ แล้วกระสุนหมดครับโอ้โห ผมว่าผมต้องใช้ลูกให้มัน น้อยกว่านี้นะครับ ยิงเยอะไปหน่อย น้องตกมาทำไมเนี่ย ฟึบฟึบ โอ้หูฟัง ไฟช็อต เอ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้วนี่หว่า เอ้ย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  ไปยัง ไปยังไปยังไปยัง โอ้โหสองทาง โอ้วะ โอ้ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับโอ้ยเราทำไมกูโดนวะ เย้ทำไมกูโดนวะ โอ้โหได้ยิงไม่ทันไร ลงไปนอนซะแล้วผม ไปครับวิ่ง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 เฮ้ยพี่ โอ้ยไม่ทัน อยู่ไหนวะ อ้าว ตายเลย <laughs> ตายเลย เพื่อนมันมีกันระเบิดแน่เลยครับก็เลยตาย เอาแค่19ครับ เอาครับเอาละครับ เออ <coughs> ไป รอบนี้อาจจะได้เป็นนะครับเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เป็นเนาะ เอ้ย กูยิงไม่โดนเลยครับทุกคนผมยิงไม่โดนเลย ใครเป็นป่าแฟดใส่เพื่อนวะ ฮะ ฮะ โอเค เฮ้ย ขอยิงหน่อยนะขอยิงหน่อยนะ3 นัดนะครับผม เฮ้ย เสียง5ใกล้ๆมันมีเกิดเหรอ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีมันมีเกิดครับ ไม่มีเกิดนะครับเฮ้ยมีในห้องมีในห้อง มีฟรีแล้วโอ้โหสวยไปเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โหเหี้ย <laughs> ไม่น่ามาเลยเมื่อกี้น่าจะอยู่ตรงนั้นต่อครับโอ้ตายเลยผม ไปครับไป มีอยู่ตรงนี้มีอยู่นี้โดดไปคนโดดไปคน เอ้ยเยอะ เอ้ยตกไม่โดนเฉย เขากระสุนหมดเหรอ ใช่ไหม เอ้ย เฉย ตกไปโดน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 หนึ่งโดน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 หนึ่งอยู่นี่นี่บันได บันได นี่ขอเต้นกันแล้ว เอ้ยโอ้โหเชียไม่ได้ยินเสียงว่าวิ่งมาแบบวิ่งมาอย่างไวเลยเมื่อกี้ นี่เสียง นึกว่ามัมมี่กด F เอ้ยกด G นึกว่าฟาโลกด G โอเคครับอยู่วันนี้คนนึงครับตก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  อยู่นี่นี่อยู่นี่นี่นี่ บันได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 สูตรนี้อีกแล้วครับ เอ้ยไม่ตกว่ะ เอาไงดีวะแล้วเลือดเหลือน้อยดิ ตกไปแล้วตกไปแล้วสวย หาตัว AGB ครับ AGB อยู่นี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 ่ มันต้องโดดมุมนี้ป่ะวะใช่ปะ สวยเออ เพื่อนดูดเหรอครับเมื่อกี้ใช่ไหมเหมือนจะดูดดิ้งแสงชูดเหมือนดูดแล้ว ถ้าดูดเก็บไว้ใช้กับคนเกรียนดีกว่าเพราะเขาเกรียนห้องเนาะ โนจีบีนะครับผม ส่วนคนอื่นๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอย่าไปดูดแล้วกัน
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าให้แมวกูขึ้น
ตอนแรกผมไม่รู้จริงครับว่า LK มันคือดูด เพราะไม่เห็นมันโนเต็มขนาดนี้นึกออกว่าไม่คิดว่าจะเหมือนบอมกลนะครับ ที่ผมเห็น AGB วิ่งผ่านไปมันแบบแล้วว่ามีคน โอ้ กดคลิกเล่นนะผมเนี่ย โอ้ยแฟดแฟดแฟด ผมเพิ่งรู้วิธีการกดคิวกลับเลยนะเนี่ยเพิ่งรู้วิธีเลยนะครับปกติไม่รู้เลย ผมควรจะ จำยังไงดีเอ้าโอ้โหสัตว์โดดออกแม่งยิงเด้งเข้า กลับไปเหมือนเดิมเลยครับ เออสวย <laughs> กดค้างแล้วเมื่อกี้ โอเควันนี้มีวันนี้มีวันนี้มี ลงมาแล้วลงมาแล้ว อุ้ยโอ้โหเด้งหัว เพื่อนสู้เขาเพื่อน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  ตาม เฮ้ย เฮ้ยตบไม่โดนเฉย เฮ้ยตบไม่โดน <laughs> โอ้สมเพชตัวเองมากครับตบไม่โดนเอ้ยยังไม่โดนอยู่ยังไม่โดนอยู่เออ <laughs> เฮ้ยวันนี้มีวันนี้มีวันนี้มี วันนี้มีวันนี้ เอ้ย ตรงนู้น AGB โอเค เหลือนาทีหนึ่งครับ ตรงนี้ตรงนี้งั้นเราต้องตบตรงนี้ก่อนครับ เหมือนตัวยิงหลักจะอยู่ตรงนี้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออสวยไปเพื่อนไปช่วยกันตบ เชื่อเขาชอบวิ่งวนนะครับแล้วเล่นเบา อย่างช้า <laughs> ปวดข้อมือครับเล่นอย่างนี้ เฮ้ย ปีแน่ กันเหรอ โอ้โหเย้เขาซิกแซกเขาซิกแซก เขาซิกแซก เอ้ยไปแม่งโดดแม่งโดด น่าจะโดดน่าจะโดด โอ้โหผมตกเอง20 วิกับเพื่อนเรา3 คน3โอ้โหไม่ทันแน่เลยทันปะวะ ไปครับกำลังตามไปกำลังตามไปกำลังตามไป กำลังตามไปกำลังตามไป อุ้ยเร็วเร็ว โอ้โหเกือบไม่ทัน นี่ครับคิดอะไรไม่ออกกดคลิกซ้ายค้างไว้เลยครับกดรัวๆไปเลยครับมันต้องโดนแหละเชื่อผม ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้น ประสบการณ์ตรงจากการ เล่นมัมมี่แบบมั่วๆมาตลอด อะไรวะ อ๋อ ไป ตกใจ นี่โอ้โห ว้าว <laughs> เชีย ดีนะตกไม่โดน โอ้ยเชี่ยโอ้โหยิงส่งให้แม่งเกือบลอยไปตบเพื่อนแล้ว คนนี้ฟรีครับคนนี้ฟรีครับ ผมเสี่ยวข้างหลังเข้ามาตบอะเดี๋ยวเราหากระสุนกันครับ จะลอยเหรอ จะลอยเหรอ <laughs> กระสุนกระสุนกระสุนวะ ไม่ใช่ นี่กระสุนว่าเอ้ยตรงนี้กระสุน สวยงาม กำลังช่วยผมกำลังช่วยโอ้โหไม่ทันโทษครับมาไม่ทัน เฮ้ยเอาไว้ <laughs> เพื่อน กระสุนหมดไวมากครับ คนนี้ฟรีนานมากตัวปั๊มไข่ปะวะ3 4 เม็ด มาครับผมช่วยยิงอยู่ผมช่วยยิงอยู่
ป่วยละ
โอ้โห
จับให้มึงไว้สัตว์
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อุ้ยตกลงมาแล้วเมื่อกี้ใครเขาเปิดไมค์ใส่น่าจะแค้นอะไรมาก็ไม่รู้ เอ้าผมกดจีเฉย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนวิ่งไปไหนเพื่อน ไปดูเขาทำไมอะ เชี่ย ตรงนี้ปะโอเค10 วิครับรอบนี้คนอาจจะชนะก็ได้นะ โอ้ย ติดเพื่อน โอ้โหปงเอ่งไม่ทันครับ ไม่ทันไม่ทันนิดเดียวนิดเดียว เออ อยู่บนนั้นอยู่บนนั้น สวยโอ้โห วินสุดท้ายครับผม วินสุดท้ายนิดเดียวเอง คนเกือบรอดแล้วครับ จัดไปอีกวินหนึ่งหวังว่าเราจะจบที่วินนี้เลยนะครับ เพราะรู้สึกว่าเล่นนานมาพอสมควรแล้ว ปรึ๊บ ไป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  เมื่อกี้ผมเป็นว่าจำไม่ได้ เย้ยเย้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยโดนวิ่งวน ไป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 เมื่อกี้เห็นทางนั้นตัวหนึ่งโอเค คนสุดท้ายอยู่ไหนวะ คนสุดท้ายคนสุดท้าย นิ่งมากๆดี อยู่ไหนวะ นอนอยู่ว่าดูดีๆนะครับผม ไม่มี โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าท่อ อ๋ออยู่ท่อโอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็บอมสี่รูลำโพงมานะครับอาจจะไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ ก็ ฝากเพื่อนเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
All the lies that you told, did you believe in them? All the choices you made, did you make them again? All the lies that you told, did you believe in them?